สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูน้องพารวยนะคะ ดูทำอะไรบ้าง อันนี้เขาเฝ้าหน้าห้องอยากกินข้าวกับทุกคน ถ้าเรานั่งอยู่ก็มางับขาเรานะคะ เรียกร้องความสนใจ ให้พาไปกินข้าวค่ะทุกคน ให้เทอาหารให้ ดูนั่งรอเลยค่ะทุกคน เห็นไหม นั่งรอเลย กินก็กินไม่ได้เยอะนะทุกคน ขอกินทุก5 นาทีถ้าอยู่บ้านนะคะ จนเราเหนื่อยอะ แต่ว่าเทไว้ให้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้องหมามาแย่งกินหมดค่ะทุกคน เวลาเพื่อนกินต้องเทอาหารให้เยอะหน่อยนะ เพื่อนจะงับแบบนี้นะคะ ถ้าให้น้อยมันจะกินไม่ได้ กินก็ไม่เกิน10 เม็ดหรอกค่ะทุกคน กินเสร็จแล้วเพื่อนก็มากินน้ำค่ะ เห็นไหม กินน้ำเสร็จแล้วก็ตะเวนค่ะทุกคน อยู่ใต้โต๊ะนะ เผื่อว่ามีจิ้งจกค่ะ จิ้งจกไม่เหลือค่ะบ้านนี้ หางกุดหมดค่ะ เนาะเก่งอยู่นะ อันนี้มาที่มุมห้องค่ะทุกคน ดูว่ามีอะไรไหม สัตว์เคลื่อนไหวนี้เสร็จรวยหมดนะคะทุกคน แม้แต่นกยังจับมาได้ นก งู หนู จิ้งจก กิ้งก่า จิ้งเหลนได้หมดค่ะ อันนี้มาเฝ้าหน้าห้องอีกแล้วค่ะทุกคน ดูเอาดูเอาดูเอา นี่นะคะทุกคน เสร็จแล้ว อันนี้ขึ้นมาที่นอนคุณยายค่ะ ดูค่ะ ขึ้นมานั่งที่นอนคุณยาย จะมาแย่งคุณยายนอน วันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ